สวัสดีครับพบกับวันนี้ เกษตรตามใจสวนครูคูนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู แปลงดอกดาวกระจายญี่ปุ่นนะครับ หรือก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอสมอสนะครับ อาจจะพามาดูการ เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ พวกเราก็ได้ร่วมกลุ่มนะครับปลูก นะครับ เพื่อส่งออกนะครับจะมีบริษัทมารับซื้อนะครับ อันนี้ ที่เห็นนี้นะครับ ดอกกำลังขึ้นใหม่นะครับเรื่อยๆ นะครับ การเก็บ นะครับ สำหรับการเก็บนะครับเราก็จะเก็บ ดอกที่มันแก่จัดนะครับนี่ที่มัน แตกออกลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องจับชัดๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเขาเก็บกันยังไง ครับ อันนี้ก็ปลูกประมาณ1 ไร่นะครับประมาณ1 ไร่ ดอกก็แก่หมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ กำลังเก็บอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวลองไปดู นะครับแล้วก็จะ ใส่ถังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำช้าๆหน่อย อันนี้นะครับ ก็จะบี้ นี่มันก็จะหล่นลงไปในถังนะครับ ที่มันแก่จัดนะครับ มันจะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ออกแบบนี้ จะเบาๆมันก็หล่นนะครับ แบบนี้ครับ นี่คือแก่เต็มที่พร้อมเก็บ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายขั้นตอนการ คัดแยกให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เมื่อเราเก็บแบบนี้ไปเสร็จแล้วเราไปทำยังไงต่อนะครับ โอเค หลังจากที่เราเก็บ มาจากต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ เป็น แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการร่อนนะครับโดยใช้ ฝาชีนะครับ อันละ20 บาทนี่แหละ ทำการคน ให้ เม็ดมันตกลงไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่1นะครับ กองชั้นแรกก่อนนะครับ ก็จะเหลือกากพวกที่มันชิ้นใหญ่นะครับ ก็จะเททิ้งได้เลยนะครับ หรือเก็บไปทำปุ๋ยหมัก ก็ได้นะครับ ในขั้นตอนแรกเราก็จะได้ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็น เมล็ดพร้อมกับกากที่มันค่อนข้างละเอียดนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการฝัด ออกต่อนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะฝัดออกในลักษณะนี้นะครับ ก็จะปลิวออกไปเลย ครับ หลังจากที่เราฝัดเรียบร้อยนะครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ นี่ แบบนี้ ครับ เสร็จแล้ว หลังจากนี้นะครับเราก็ต้อง ผึ่งลมไว้อีกสัก 2-3 วันนะครับ แล้วค่อยเก็บเข้ากระสอบ เพื่อ รวบรวมไว้ ขายต่อไปนะครับ ผึ่งลมไว้เพื่อหนึ่งก็คือให้แมลงมัน ได้ไต่ออกเพราะว่ามันมีแมลงปนอยู่ นะครับแล้วก็ เพื่อให้มัน แห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ ทีนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ